สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูแอนจิราภรณ์ ลอยขจร ในคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมบัติของหินแต่ละชนิดกันค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนกันไปในชั่วโมงที่ผ่านมาเกี่ยวกับการจำแนกประเภทของหิน ซึ่งเราสามารถจำแนกได้ตามกระบวนการเกิดของหินได้สามประเภท หนึ่ง หินอัคนี เกิดจากการยืนตัวของลาวา สอง หินตะกอน เกิดจากการทับถมทับถมของตะกอน สาม หินแปร เกิดจากการแปรสภาพของหินต่างๆนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอการ์ตูนความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมบัติของหินแต่ละชนิดมาให้นักเรียนได้ศึกษาความรู้กัน เด็กๆพร้อมที่จะรับความรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สมบัติของหิน สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์ครับ ในคาบเรียนนี้เราจะมาเรียนเรื่องสมบัติของหินกันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าน้องๆยังจำกันได้หรือไม่ครับว่า หากแบ่งหินตามลักษณะการเกิดแล้ว หินจะมีกี่ชนิด ถ้าน้องๆจำไม่ได้ ก็กดปุ่มกิจกรรมเพื่อทบทวนความรู้ได้เลยนะครับ จากคาบเรียนที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ว่า หินนั้นมีอยู่มากมายหลายชนิดเลยใช่ไหมครับน้องๆ แล้วน้องๆทราบหรือไม่ครับว่า หินแต่ละชนิดต่างก็มีสมบัติที่แตกต่างกันไป และถ้าน้องๆอยากทราบว่าสมบัติของหินแต่ละชนิดนั้นมีอะไรบ้าง ก็ตามเจมไปขอคำตอบจากพี่ปกรณ์ได้เลยครับ สวัสดีเจมส์กำลังเล่นอะไรอยู่เนี่ย ผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมกำลังสังเกตก้อนหินพวกนี้อยู่ต่างหาก อ้าว แล้วเจมส์สังเกตเห็นอะไรบ้างล่ะ อืม ผมเห็นว่าหินพวกเนี้ยมีลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างหินก้อนนี้มีรูพรุนเต็มไปหมด ส่วนก้อนนี้ก็มีกรวดปนอยู่ด้วย และก้อนนี้ก็มีลักษณะเป็นริ้วขนาน ผมก็เลยสงสัยนะครับว่าทำไมหินแต่ละก้อนถึงมีลักษณะไม่เหมือนกัน ที่หินแต่ละก้อนมีลักษณะไม่เหมือนกัน ก็เป็นเพราะว่าหินแต่ละชนิดมีสมบัติไม่เหมือนกันไงล่ะเจมส์หมายความว่าหินอัคนีทั้งเจ็ดชนิด หินตะกอนทั้งห้าชนิด แล้วก็หินแปรทั้งหกชนิด ต่างก็มีลักษณะเด่นที่ไม่เหมือนกันงั้นเหรอครับ ใช่แล้วล่ะ เจมส์อยากรู้ไหมล่ะว่า หินแต่ละชนิดมีสมบัติอะไรบ้าง อยากรู้สิครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังเอง เริ่มจากหินอัคนีก่อนนะ เจมยังจำได้หรือเปล่าว่าหินอะไรบ้างที่จัดเป็นหินอัคนี จำได้สิครับ หินที่เป็นหินอัคนีก็คือ หินแกรนิต หินบาซอลต์ หินออบซิเดียน หินสคอเรีย หินพัมมิช หินแอนดีไซต์ แล้วก็หินไรโอไลท์ เก่งมากเก่งมาก เรามาดูหินชนิดแรกกันเลยนะ หินแกรนิต เป็นหินที่มีผลึกขนาดใหญ่ แวววาวและสวยงาม นอกจากนี้ยังเป็นหินที่แข็งและทนทานต่อการผุพังสึกกร่อนอีกด้วย อ้อ แถมหินแกรนิตยังมีหลายสีด้วยนะเจม มีสีอะไรบ้างหรอครับ ก็มีสีขาว สีเทา แล้วก็สีชมพูน่ะ ต่อมาก็คือหินบาซอลต์นะเจม หินชนิดนี้จะมีเนื้อแน่นละเอียด มีผลึกขนาดเล็ก แข็งและทนทานต่อการผุพังสึกกร่อน มีรูพรุน และมีสีที่ค่อนข้างคล้ำ ไม่มีความแวววาว เอาล่ะ มาดูที่หินออบซิเดียนกันบ้างนะเจม หินออบซิเดียนนี่มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หินแก้วภูเขาไฟใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะ หินชนิดนี้จะมีเนื้อละเอียดคล้ายแก้วเลยนะเจม หินออบซิเดียนเป็นหินที่ไม่มีผลึก มีสีดำ เรียบและมัน เมื่อแตกออกรอยแตกของหินจะมีความคมเหมือนกับแก้วแตกเลยล่ะ มาถึงหินอัคนีชนิดที่สี่แล้วนะเจม ก็คือหินสคอเรีย หินชนิดนี้เป็นหินที่มีเนื้อแข็ง แต่ไม่ทนทานต่อการสึกกร่อน มีสีน้ำตาลหรือสีดำ ที่สำคัญคือหินสคอเรีย เป็นหินที่มีรูพรุน จึงทำให้สามารถลอยน้ำได้ โอ้โห หินสคอเรียนี่เจ๋งไปเลยนะครับ ลอยน้ำได้ด้วย หินสคอเรียไม่ใช่หินชนิดเดียวที่ลอยน้ำได้นะเจม เพราะว่าหินพัมมิชก็ลอยน้ำได้เหมือนกัน แถมหินพัมมิชก็มีขนาดของรูพรุนที่เล็กกว่าด้วยนะ โดยทั่วไปแล้ว ชาวบ้านจะเรียกหินชนิดนี้ว่า หินลอยน้ำหรือหินส้ม เรามาดูต่อกันที่หินแอนดีไซต์เลยนะ หินชนิดนี้เป็นหินภูเขาไฟ หรือที่เรียกกันว่า หินอัคนีผุ เป็นหินที่มีเนื้อละเอียด แน่นทึบ มีผลึกเล็กละเอียดกระจายอยู่ในเนื้อหิน ผลึกของหินชนิดนี้มีความละเอียดมาก จนต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูเลยนะเจม มาถึงหินอัคนีชนิดสุดท้าย คือหินไรโอไลท์แล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะ หินไรโอไลต์ก็จัดเป็นหินภูเขาไฟ หรือหินอัคนีผุเหมือนกันนะ หินชนิดนี้จะมีผลึกขนาดเล็กของแร่หลากหลายชนิดปะปนอยู่นะ หินอัคนีแต่ละชนิดนี่มีสมบัติเฉพาะตัวที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ใช่แล้วล่ะ ที่จริงพี่มีกิจกรรมจับคู่หินอัคนีกับสมบัติของหินมาให้เจมส์ทำด้วยนะ สนใจไหม สนใจสิครับพี่ น้องๆมาช่วยเจมส์ทำกิจกรรมกันดีกว่านะครับ วิธีทำกิจกรรมนี้ก็คือ ให้น้องๆนำชนิดของหินมาวางให้ตรงกับสมบัติของหินที่กำหนดให้ครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
เก่งมากครับ
ถูกต้องค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วหินตะกอนล่ะครับพี่ หินตะกอนแต่ละชนิดมีสมบัติยังไงบ้างหรอครับ เรามาดูกันที่หินกรวดก่อนนะเจมส์ หินชนิดนี้จะมีเนื้อหยาบมาก เราจะสามารถสังเกตเห็นเศษกรวดขนาดใหญ่ปะปนอยู่ในหินกรวดได้อย่างชัดเจนเลยล่ะ แหม หินกรวดนี่ก็มีกรวดเป็นส่วนประกอบสมชื่อเลยนะครับ ไม่ใช่แค่หินกรวดนะเจมส์ที่มีกรวดเป็นส่วนประกอบสมชื่อ แต่หินทรายก็มีส่วนประกอบเป็นเม็ดทรายสมชื่อเหมือนกัน แล้วหินทรายยังมีสมบัติอะไรอีกบ้างไหมครับ มีสิเจมส์ หินทรายเป็นหินที่มีเนื้อหยาบและแข็ง เมื่อสัมผัสแล้วจะรู้สึกสากมือน่ะ เรามาดูต่อกันที่หินดินดานดีกว่านะ หินชนิดนี้จะมีเนื้อละเอียด และสามารถกระเทาะหรือทำให้หลุดออกเป็นแผ่นๆได้ง่าย หินชนิดต่อไปก็คือหินปูนบ้างนะเจมส์ สมบัติของหินปูนคือเป็นหินที่มีเนื้อแข็ง และบางทีเราก็อาจพบซากพืช ซากสัตว์ ติดอยู่ในเนื้อหินด้วยนะ อ๋อ ที่เขาเรียกกันว่าฟอสซิลใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะ ซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลเนี่ย เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนข้อมูลเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตต่างๆในอดีตเลยนะเจมส์ ต่อไปคือศิลาแลงแล้วใช่ไหมครับ ถูกต้องเจมส์ สมบัติของศิลาแลงก็คือมีสีน้ำตาลแดง เนื้อแข็ง และมีรูพรุน จบเรื่องหินตะกอนไปแล้ว คราวนี้เรามาดูเรื่องของหินแปรกันต่อเลยดีไหม ดีครับ เริ่มจากหินไนท์ก่อนเลยได้ไหมครับ ได้อยู่แล้วเจมส์ หินไนท์เป็นหินที่แปรมาจากหินแกรนิต หรือหินกรวดนะ หินชนิดนี้จะมีผลึกเรียงกันอยู่เป็นริ้วขนาน หินไนท์เป็นหินที่แข็งและทนทาน มีทั้งแบบเนื้อหยาบและเนื้อละเอียด ต่อมาก็คือหินชนวน ซึ่งเป็นหินที่แปรมาจากหินดินดาน หินชนิดนี้มีเนื้อแน่น ละเอียด มีรอยขนาน และมีผิวเรียบ หินชนวนนี่มีหลายสีด้วยนะเจมส์นอกจากนี้ยังเป็นหินที่เราสามารถแซะออกจากกันเป็นแผ่นๆได้ด้วยนะ หินชนิดที่สามที่เราจะพูดถึงกันก็คือหินอ่อนนะเจมส์ หินอ่อนเป็นหินที่แปรมาจากหินปูน มีทั้งแบบเนื้อหยาบและเนื้อละเอียด หินอ่อนเป็นหินแปรที่ไม่มีรอยขนานใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะ นอกจากนี้หินอ่อนที่บริสุทธิ์จะมีสีขาว แต่ถ้ามีสารอื่นเจือปนอยู่ในเนื้อหินก็จะทำให้หินอ่อนมีสีต่างๆได้นะ ต่อมาก็คือหินควอตไซต์นะเจมส์ หินชนิดนี้แปรมาจากหินทรายหรือหินกรวด มีสมบัติคือเนื้อแน่นและแข็งแกร่งมาก เมื่อแตกจะมีรอยแตกเว้าโค้งแบบก้นหอย หินควอตไซต์ก็เป็นหินอีกชนิดหนึ่งที่ไม่มีรอยขนานนะ เอาล่ะ เราย้ายมาดูหินที่มีรอยขนานอย่างหินชีสกันบ้างดีกว่า หินชนิดนี้แปรมาจากหินแกรนิตหรือหินดินดาน มีสมบัติคือเนื้อหยาบมาก และบริเวณผิวจะมีรอยแตกขรุขระ สุดท้ายก็คือหินฟิลไลท์ใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะ หินฟิลไลท์เป็นหินที่แปรมาจากหินชนวน เป็นหนึ่งในหินที่มีริ้วขนาน แต่ริ้วขนานของหินชนิดนี้มักจะคดโค้ง เป็นลูกคลื่นเล็กๆ ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยล่ะ สมบัติของหินฟิลไลท์ก็คือ เป็นหินที่มีเนื้อหยาบและมีผิวนวล โอ้โห หินแปรเนี่ย แปรเปลี่ยนจากหินชนิดอื่นๆ สมชื่อจริงๆเลยนะครับ ผมชักจะงงแล้วล่ะสิว่า หินอะไรแปรมาจากหินชนิดไหนบ้าง ถ้าอย่างนั้นพี่ให้เจมส์พักเพื่อเรียบเรียงความรู้ก่อนดีไหม ดีครับ ช่วงระหว่างที่เจมส์ไปพักสมอง เราก็มาทำกิจกรรมสนุกๆกันดีไหมครับน้องๆ วิธีทำกิจกรรมนี้ก็คือ ให้น้องๆนำอักษรทางด้านขวา มาเติมให้สัมพันธ์กับข้อความทางด้านซ้ายครับ
เก่งมากครับ
เก่งมากค่ะ
ถูกต้องครับ
ตอบถูก ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณพี่ปกรณ์มากเลยนะครับ ที่วันนี้มาสอนให้ผมรู้จักสมบัติของหินชนิดต่างๆ ด้วยความยินดีเลยเจมส์ วันนี้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมายเลยนะครับน้องๆ และตอนนี้ก็ได้เวลาของการสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ หินแต่ละชนิดก็มีสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับน้องๆ ทั้งนี้ก็เพื่อการนำไปใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันนั่นเองครับ เช่น หินที่อยู่ในกลุ่มของหินอัคนี ส่วนใหญ่มีผลึกและมีรูพรุน ส่วนหินที่อยู่ในกลุ่มของหินตะกอนก็จะมีกรวด ทราย ดิน หรือซากพืชซากสัตว์ผสมอยู่ และหินที่อยู่ในกลุ่มของหินแปร ส่วนใหญ่มีรอยขนานอย่างชัดเจนครับ แบบฝึกหัดฉายเดี่ยวทั้งห้าข้อกำลังรอให้น้องๆไปทดสอบความเข้าใจในบทเรียนอยู่นะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็ไปพบกับแบบฝึกหัดฉายเดี่ยวได้เลยครับ นักธรณีวิทยาสามารถค้นพบซากไดโนเสาร์หรือฟอสซิลได้จากหินปูนครับ ฟอสซิลหรือซากดึกดำบรรพ์นั้นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนข้อมูลเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตต่างๆในอดีตนะครับน้องๆ หินแกรนิต หินพัมมิต หินสคอเรีย เป็นหินอัคนีเหมือนกันนะครับน้องๆ นอกจากหินสามชนิดนี้แล้ว หินที่จัดเป็นหินอัคนีก็ได้แก่ หินบะซอลต์ หินออฟซิเดียน หินแอนดีไซต์ และหินไรโอไลท์ครับ หินชนวนเป็นหินที่แปรมาจากหินดินดาน หินชนิดนี้มีเนื้อแน่นละเอียด มีรอยขนานและมีผิวเรียบ หินชนวนมีหลายสีด้วยกัน นอกจากนี้ยังเป็นหินที่เราสามารถแซะออกจากการเป็นแผ่นๆได้ด้วยครับ หินออฟซิเดียนมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหินแก้วภูเขาไฟนะครับน้องๆ หินชนิดนี้จะมีเนื้อละเอียดคล้ายแก้ว ไม่มีผลึก มีสีดำ เรียบและมัน เมื่อแตกออกรอยแตกของหินจะมีความคมเหมือนกับแก้วแตกครับ หินอ่อนเป็นหินที่แปรมาจากหินปูน มีทั้งแบบเนื้อหยาบและเนื้อละเอียด ไม่มีรอยขนาน หินอ่อนที่บริสุทธิ์จะมีสีขาว แต่ถ้ามีสารอื่นเจือปนอยู่ในเนื้อหิน ก็จะทำให้หินอ่อนมีสีต่างๆได้ครับ เวลาสำหรับคาบเรียนนี้ก็หมดลงแล้วนะครับน้องๆ เอาไว้กลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากที่ได้เรียนเกี่ยวกับสมบัติของหินแต่ละประเภทไปแล้ว ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฏจักรหิน เด็กๆเห็นภาพวัฏจักรหินไหมคะ พอจะรู้ไหมคะว่าวัฏจักรหินคืออะไร อ่า ถ้าไม่รู้เรามาหาความหมายกันเลยค่ะ นักธรณีวิทยา นักธรณีวิทยาเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเฉพาะเกี่ยวกับพื้นดินนะคะ ท่านได้แบ่งหินนะคะออกไว้เป็นสามประเภท ตามลักษณะของการเกิด ได้แก่หินอัคนี หินตะกอน และหินแปร เมื่อหินหนืดร้อนนะคะใต้ ภายใต้โลกนะคะ แล้วก็เกิดการเย็นตัวบนเปลือกโลก ก็จะกลายเป็นหินอัคนี ลมฟ้าอากาศ น้ำ แสงแดด และก็สิ่งมีชีวิต ทำให้หินนะคะเกิดการผุพัง สึกกร่อน เป็นตะกอนทับถมกัน เป็นเวลานานหลายล้านปีเลย แรงดันและปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดการรวมตัวเป็นหินตะกอน การเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกและความร้อนจากชั้นเมนทิล ชั้นเมนทิลคือเป็นชั้นหนึ่งของโลกเรานะคะใต้เปลือกโลกทำให้เกิดการแปรสภาพเป็นหินแปร กระบวนการต่างๆเหล่านี้นะคะ มีการหมุนเวียนนะคะ มีการหมุนเวียนเราเรียกการหมุนเวียนวงรอบนี้ว่าวัฏจักรหินนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เกี่ยวกับวัฏจักรหิน ต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่สอง หินมีประโยชน์อย่างไร ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า สามสิบห้า ของนักเรียนนะคะ กิจกรรมนี้นะคะจะใช้ทักษะในเรื่องการสืบค้นข้อมูล การใช้เทคโนโลยีนะคะกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนไปสืบค้นผลิตภัณฑ์ในชีวิตประจำวันนะคะ ว่าทำมาจากหินหรือว่าแร่ชนิดใดบ้างนะคะ ดังตัวอย่างในตารางนะคะ เช่นกระจก กระจกทำมาจากแร่ควอตซ์ ซึ่งแร่ควอตซ์เนี่ยได้มาจากหินทรายนะคะ เมื่อนักเรียนสืบค้นข้อมูลได้ครบทั้งสิบข้อแล้วนะคะ นักเรียนก็ตอบคำถามหนูตอบได้ในหน้า สามสิบห้า ได้เลยนะคะค่ะ ในคาบเรียนชั่วโมงนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ความรู้มากมายเลย ทั้งชนิดของหิน สมบัติของหิน และประโยชน์ของหินนะคะ ค่ะ คุณครูก็ต้องขอจบการจัดการเรียนการสอนคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในหัวข้อหินมีประโยชน์อย่างไรค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ